สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็มาพบมาเจอกันนะครับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้นะครับเป็นสูตรของแอดเองนะครับ ซึ่งก็ทยอยลงนะครับให้ FC ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็งวดเข้ามาแล้วนะครับ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว ซึ่งที่ FC ได้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ เหมือนจะสรุปให้ FC ละแต่ยังนะครับ คล้ายๆเลย เป็นคลิปที่พิเศษต่อไปนี้เป็นคลิปพิเศษทุกคลิปก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทำให้ FC ออกไปดู FC ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย ก็สามารถเอาไปซื้อสลากกินแบ่งหรือเลขต่างๆ ได้ทันทีนะครับ เพราะว่าแอดสรุปชนแล้วมานะครับ ชนแล้วมานะครับ ชนแล้วมาไม่เคยผิดหวัง FC และแอดเน้นชน 3 ตัวนะครับ ชน 3 ตัวแล้วมานะครับ ส่วนชน 2 ตัวไม่ต้องพูดถึง ชนแล้วมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเซิร์ฟให้ FC ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้ FC ดูชัดๆ จับ 2 สูตรชนแล้วมาวงเล็บเลยนะครับ บนล่างนะครับเนี่ยให้ FC ชมเนี่ย2สูตร 10 หน่วยบนล่างบวกสูตรครบล่าง ชน 3 ตัวและ 2 ตัวนะครับ แต่วงเล็บว่า3ตัวเป็นหลักนะครับเนี่ยที่แอดแต้มปากกาสีไว้นี่คือชน 3 ตัวแล้วมา และไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ส่วนชน 2 ตัวไม่ต้องพูดถึงมาทุกงวดนะครับ ชน 2 ตัวเนี่ยมาทุกงวดนะครับเนี่ยชน 2 ตัวยังมาเลย 1 ตัวนะครับเนี่ยชน 4 ตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ชน 3 ตัวคือไม่ถึงที่แอดแต้มสีเนี่ยนี่คือชน 1 ตัว ชน 2 ตัวชน 3 ตัวเนี่ยในงวดเนี้ยแอดมั่นใจ 1 มากๆเลยแอดเลยแต้มสีไว้ก่อนยังไม่ได้วงนะเนี่ยนะครับแต้มสีไว้ก่อนแอดมาตามวงตอนที่เขาออกแล้ว 91 นะครับแอดมั่นใจมาแต่แอดมีเงินหมื่นเงินแสนนะครับแอดวิ่งหลุดนะครับแอดมีกระตังใช้แน่เพราะแอดมั่นใจสุดๆงวดที่แล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเว้นมาปกติชน 3 ตัวแล้วเว้นงวดนึงแล้วก็มาชน 3 ตัวเว้นงวดนึงแล้วก็ชน 3 ตัวแล้วมาเว้น 2 งวดนะครับแล้ววันนี้ชน 3 ตัวแล้วลงล็อกพอดีเลยนะครับเนี่ย0เนี่ยตีคู่มากับ1นะครับสูตรเนี่ยแต่พอมาถึงสูตรครบล่างไม่มี0เหลือ 1 ตัวเดียวที่ชน 3 ตัว FC แอดเลยมั่นใจ 100% เป๊ะเลยนะครับเนี่ยโอ้โห FC เอ้ยแล้วคลิปนี้ FC จะไม่เข้ามาชมได้ไง เกริ่นให้ FC ประมาณนี้ก็น่าจะสนใจกันบ้างแล้ว ก่อนอื่นจะรีวิวให้ FC ยาวๆนะครับ เหมือนทำคลิปพิเศษเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เอาคลิปปกติแต่ว่าจะดีกว่าปกตินะครับ เริ่มงวดเข้ามาแล้ว FC เข้ามาชมกันได้เลยนะครับฟรีๆคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหนุ่มเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับ ก่อนไม่ได้ฝากแล้วเช่นเคยเร่งรีบทำให้ FC ก่อนนะครับก่อนอื่นจะมาทำตรงเนี้ยนะครับ แอดเก็บตรงนี้ไว้ก่อนมาดูตรงนี้คือที่เอามารวมทำเป็น สูตร2สูตรชนแล้วมานะครับมาตรงนี้ก่อนก่อนอื่นนะครับครบล่างเอาไว้ทีหลังพอครบล่าง FC เริ่มคุ้นเคย เริ่มเข้าใจกันแล้วแต่เดี๋ยวต้องเอามาให้ดูให้ชมเหมือนเดิมแหละไปแอดรีวิวไปทั้งหมดแล้วไงนะครับแต่ว่าเอามาดูคร่าวๆก่อนเพราะเป็นสูตรแม่ที่เอามาประกบกันชนแล้วมา ชนแล้วมาวงเล็บชนแล้วมานะครับเอามาดู นี่นะครับ ใช่นะครับนี่อยู่ในสูตรชุด11นะครับในรวม12สูตรนะครับแอดงุน ทีนี้2สูตรชนเด่น10หน่วยบนล่างเนี่ย ที่แอดเขียนว่าบวกกับสูตร10นี่ก็อีกหนึ่งสูตร ที่เอามาให้ FC ไม่ทันนะครับต้องขออภัยนะครับแอดเอามาสูตรนี้เพียวๆไปก่อนแล้วจะมาประกบกับ10หน่วยบนเลย นะครับเพราะแอดเอามาลงใบจริงอย่างนี้แล้วแอดก็ต้องทำให้ได้นะครับไม่ทำให้ได้ เพราะขึ้นใบจริงแล้วนะครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับเนี่ย ก็สูตรกันอย่างนี้เลยเนี่ย หลักแสนบวกหลักหน่วยเลขท้าย3ตัวข้างที่4อย่างที่แอดได้รีวิวไปแล้วแหละ7บวก7นี่ครับ7บวก7นะครับ นี่สูตร1นี่สูตร2นะครับ ก็ได้14 4ลบ1เหลือ3 3บวก6ได้9เนี่ยนะครับสูตร2 7หลักแสนมาบวกกับ1หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนะครับ7บวก1ก็ได้8นะครับ ลบ1เหลือ7บวก2ได้9 8 7 9แล้วก็มาจับชุด7 9 2 3นะครับ ก็เข้าที่7แล้วก็9นะครับเนี่ยจับชุดเข้า กันจับชุดกันเองเข้าบ่อยนะครับเนี่ยหมวด2ก็เช่นกันเนี่ยคร่าวๆนะครับไม่ได้เอาละเอียดเพราะรีวิวไปแล้วไงนะครับเนี่ย ก็8บวก7อีกงวดนะครับ ก็10 15ลบ1เหลือ4บวก6ก็ได้20กด0อีกสูตรหนึ่ง8บวก3นะครับก็ได้11ลบ1เหลือ0บวก2ได้2ก็มาออก0 0 5 1 0 0ก็เข้าเนี่ย51ก็เข้าเนี่ยแล้วก็เข้ามายาวโดยตลอดนะครับ สูตรนี้เดินดีต่อเนื่องเนี่ยจนมางวดล่าสุดที่แอดรีวิวไปแล้วเนี่ย FC นะครับเนี่ย ก็นี่เลย นะครับ9บวก1นะครับหลักแสนบวกหลักหน่วย3ตัวข้าง4นะครับ แล้วก็9บวก1อีกนี่หลักแสนบวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัว นะครับไม่รู้อะไรจะตรงกันขนาดนั้นนะครับ9บวก1นะครับได้10 10ก็ลบ1เหลือ9นะครับบวก6ได้15 0 9 5 สูตร2 9บวก1เหมือนเดิมนะครับก็ได้10 10ลบ1เหลือ9นะครับ9บวก2ได้11 0 9 1อันนี้0 9 5นะครับชนที่9กับ0แล้วนะครับ FC ทีนี้มาดูครบล่างนะครับมาดูครบล่าง มาดูครบล่าง นะครับนี่ ครบล่างก็รีวิวให้ FC ได้ชมกันแล้วเช่นกันเพราะว่า FC ก็น่าจะ คุ้นเคยแล้วก็ชื่นชอบกับสูตรแอดสูตรนี้เพราะยังไม่เคยหลุดเลยและเข้าจริงนะครับแค่6ตัวเองครบล่างแอดยังงงว่าแอดคิดแต่ไงสูตรนี้นะครับแอดงงตัวเองกัน นะครับเข้ายังไม่เคยหลุดเลยกี่งวดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดนี้งวด13จะเข้าหรือไม่นะครับเข้าหรือไม่เข้าแอดก็ภาวนาขอให้เข้าแล้วกันเพราะสูตรแอดไม่คิดว่าจะเดินดีขนาดนี้นะครับเป็น10 งวด ยังไม่หลุดเลยเนี่ยแอดก็งงเหมือนกัน และแอดคิดได้ไงนะครับ6ตัวเองนะครับ FC ครบล่างทีนี้มาดูกันนี่วิธีทำ FC ใหม่ก็น่าจะอยากจะรู้แล้วแหละส่วน FC เก่าก็น่าจะเข้าใจละแบบสูตรนี้เหมือนกันเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนครบล่างนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูเช่นกันนี่ครับ ดูไม่ทันก็แคปไว้นะครับแอดไม่ได้หวงสูตรแค่เอาไปเลยนะครับสูตรครบล่าง6ตัวนะครับ เลขท้าย2ตัวงวดที่ เอ๊ยยังไงแอดเขียนเองงงเองอีกแล้ว เลขท้าย อ๋อเลขท้าย2งวดนะครับ เลขท้าย2งวด บวกเลขท้าย โอ้แอดเขียนเองงงเอง มาดูของจริงดีกว่าถ้าแอดเขียนเองงงเองแล้วก็ เดี๋ยวว่า FC งงไงแอดยังงงเองเลยนะเขียนเองงงเอง นี่ของจริงๆมาดู เอาตรงนี้มานะครับเลขท้าย2ตัวครั้งเนี้ย ก็เอาว่าเป็นครั้งที่1มาจากเลขท้าย2ตัวครั้งที่2นี่ นะครับ2 1แล้วก็5 1นี่ครับ2 1และ5 1นะครับอธิบายอย่างนี้จะง่ายกว่า FC แอดเขียนเองงงเอง <laughs> นะครับอ้าวมาดู2บวก1ได้3นะครับ5บวก1ได้6 3บวก6ก็เท่ากับ9นะครับ9 9นะครับ ทีนี้ลบ1เหลือ8บวก2ได้10นะครับ10ก็ได้0บวก3ได้3บวก4ได้7บวก5ได้2 12นั่นแหละครับ เอาตัวท้าย980372ออก77923เนี่ยครบล่างนะครับแต่เข้าครบบนด้วยเนี่ย79ครบล่าง23เห็นไหมครับแต่เขียนว่าสูตรครบล่างก็เลยวงแค่ครบล่างเข้าครบบนด้วยอย่างงวดที่2ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ทีนี้ง่ายละนะครับง่ายละ เอา51ยกมาแล้วก็เอา23ตรงนี้ยกมาตรงนี้5บวก1ได้6นะครับเนี่ย6 2บวก3ได้5 6บวก5ได้11นะครับ ก็1ลบ1เหลือ0 0บวก2ได้2บวก3ได้5บวก4ได้9บวก5ได้14นะครับออก70051นะครับนี่ก็เข้า51นะครับ00เบิ้ล ก็ตัวเดียว นะครับ เนี่ยแล้วก็เข้ายาวมาเนี่ยแอดรีวิวไปให้ FC ละมาดูงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุด60ยกมาตรงนี้91นี่ครับยกมาตรงนี้0บวก6ได้6 9บวก1ได้0 6บวก0ได้6นะครับลบ1แล้ว5บวก2ได้7บวก3ได้10นะครับ เนี่ยบวก3ได้10บวก4ได้14ก็ได้4 4บวก5ก็ได้9นะครับ ประมาณนี้657049กับ095 091ทีนี้ก็มาทำให้ FC เห็นได้แล้วนะครับ ถอยนี่ไปก่อน ทำให้ FC เห็นกันสดๆเลยนะ FC ทำให้เห็นกันสดๆเลย งวดวันที่16นะครับออก16เดือน7 68นะครับ สูตร2สูตรสูตร1สูตร2 10หน่วยบนล่าง ทำได้095กับ091สูตร1 0 9 5สูตร2 0 9 1เอาบวกกับ สูตรครบล่าง สูตรครบล่าง6 5 7 0 4 9 6 5 7 0 4 9ชน3ตัวตัวไหนครับ FC ชน3ตัว0 0อ้าวแล้ว นะครับ FC ชน3ตัว0อ้าว แอดหมายมันปันมือ9เอ้ามี9ด้วยแต่0ตัวหน้า FC 0นะครับ แล้วก็ชน3ตัวอีกตัวคือ9 9แล้วก็9แอดมั่นใจ9ทำไม เป็น0อยู่ข้างหน้าหายเนี่ย ยังไง นะครับ ชักยังไงแล้วเนี่ย เอาชน2ตัวนะครับ5 5ชน2ตัว นี่จะ40 50ยังไงเนาะ90อะไรงี้หรือเปล่านะครับ <laughs> แล้วทีนี้1ตัวเดียว ชนแค่3ตัวนะครับ FC ชน0 9 5ชน0 9 5ทีนี้มาไล่หน่อย FC เนี่ยถอยนิดนึงจะเห็นเต็มๆนะครับ มาไล่ให้ FC ชมหน่อย นี่ครับงวดแรกชน4ตัวนะครับ9 9นี่ชน3ตัวนั่นชน2ตัวนะครับ9 3 8 7ออก7 7 9 2 3ชน3ตัวคือ9และชน2ตัวคือ3กับ7นะครับ อันนี้ครับพอเข้า7 9 2 3ไป นะครับ ครบล่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เข้าบนด้วยนะครับ ต่อมาชน3ตัวงวดที่2เนี่ย ชน0 1 2 5แต่แต้มสีคือชน3ตัว1ชนแค่2ตัวคือตัวหลังนี่ชนแค่2ตัวนะครับ ก็ออก0 0 5 1นะครับก็เข้า0 0ไป ชน2ตัวก็เข้าเหมือนเดิมนะครับนี่5 1จับกันเองด้วยนะครับ งวดแรกนี่3ตัว2ตัวจับกันเอง7 9นะครับเอางวด3นี่ครับ งวด3 FC ก็ไปตามแอดไปนะครับก็ไปตามแอดไปงวด3นะครับชน3ตัว5 0 9 5นี่ชน3ตัวแล้วก็0กับ9นี่ชน2ตัว นะครับชนแค่2ตัว จะออก3 7 7 5 0นะครับนี่ ชน3ตัวก็ชน2ตัวเข้านะครับจับกันเองชน3 2ตัวก็จับกันเอง จับกันเองกี่งวดแล้วเนี่ย7 9 1งวด5 1 2งวด5 0 3งวดเนี่ยชนแล้วจับกันเองสังเกตชนแล้วจับกันเองด้วย FC งวดที่4ชน3ตัวนะครับ9 8 4ออก8 9 4 5 4เป็นไงครับชน3ตัวเข้า9นะครับ แล้วก็ชน2ตัว8กับ4เข้า4นะครับ จับกันเองกันแล้วเนี่ย โดยเฉพาะ8นะครับหลักร้อย นะครับ 100% เต็มนะครับเนี่ย ชนนะ เนี่ย นะครับ ชนแล้วเข้า หลักร้อยก็ถือว่าเข้านะครับ เนี่ย 100% เต็ม แต่โดยเฉพาะจับชุด10หน่วยเนี่ย94เนี่ยเข้ามา4งวดติด เอามาดูชนแล้วมางวดที่5นะครับชน3ตัวด้วย ชน3 4 2นะครับออก5 6 3 3 2นี่ ชน3ตัวก็เข้าอีกแล้วแล้วก็จับชุดนะครับชนจับกันเอง3 2นะครับก็เข้าอีกแล้ว3เข้าทั้งล่างและบนนะครับ เอาที่นี่ ชน2ตัว ไม่มีชน3ตัวนะครับเนี่ยชนแค่2ตัว ชน5กับ8ชนอย่างละ2ตัวนอกนั้นก็เดียวๆไม่มีชนนะครับ ก็ออกไป6 8 7 3 6ก็เข้าที่8 5ไม่เข้านะครับก็เข้า8 7 8แล้วก็7นี่ครับ8 7คือครบล่างก็8 7นะครับ2สูตร perfect perfect กับ perfect นะครับสมบูรณ์แบบกับสมบูรณ์แบบมาจับกัน FC ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับความแม่นยังไง จะเกิดความแม่นถึงแม่นมากไง FC ก็ประจักษ์ให้ FC เห็นแล้วเนี่ย ไม่ได้ชน3ตัวชน2ตัวก็เข้านะครับเนี่ยแต่ว่าเขาจับไม่ได้จับชุดกันเข้าแค่นั้นเองที่ผ่านมา5งวดนี้ ตัวชนนี่จับกันเองเข้าหมดนะครับ งวดนี้หลุดแต่ว่ามาเข้า2ตัวชน1ตัวนะครับเนี่ย ก็เข้า8 7ไปต่อมางวดที่6นี่ชน3ตัวมาแล้วชน2 3ตัวตรงนั้นชน1ตัวมาเลย1ก็1ตัว7ก็ ชน2ตัวนะครับ1 2ตัว7ก็2ตัว3ก็2ตัวนะครับเนี่ย ออก2 2 7 8 5จับกันเองอีกแล้วครับ2 7นะครับ นี่ นะครับเข้าทั้ง2ตัวและ3ตัวชนนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับ ชนแค่2ตัวทั้งนั้นเลย4ตัว2 1 7 6ออก3 8 8 0 6นะครับ ชน6แล้วก็เข้า06นะครับเนี่ย6แล้วก็0เนี่ยแล้วก็ครบล่างก็6 0 0 6นะครับก็เข้าไป ชนแล้วมานะครับไม่มีหลุดเลย ต่อมาครับนี่ชน3ตัวมาอีกแล้วนะครับ9 3ตัว1 2 3นะครับ แล้วก็ชน4ตัว9 3 8 7ออก3 0 9 8 7สังเกตถ้าชนเยอะๆนะครับ3ตัวขึ้นไปเขาจะจับกันเองเลยทันทีเลยนะครับเนี่ย งวดนี้ก็จับกันเอง2 7แต่งวดนี้หลุดนะครับจะไม่ได้จับกันเองแต่เอามาเข้าตรงนี้นะครับ ชนละมานะครับงวดนี้0987ก็เข้า87ล่างนี่9เข้าบนชนละมา3ตัว ต่อมาเอา3เข้าหลักร้อยอีกนี่เห็นไหม FC นี่ ชนละมาเนี่ย3ก็มาหลักร้อยด้วย นะครับ นะครับ ต่อมานะครับงวดนี้ ชน2ตัวนะครับไม่ได้ชน3ตัว4ตัวในชน2ตัวหมดชนละมา2890ออก35220ชน2ตัวก็จับชุดกันเนี่ยนะครับเนี่ย20ก็มาแถมมาบนด้วย ต่อมาอีกงวดนึงชน2ตัวเหมือนกันไม่มี3ตัวนะครับ ก็ชนที่8456นะครับก็เข้าที่06ล่าง นะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเนี่ย60แล้วก็ครบล่างก็0660นี่ครับต่อมานี่ชน3ตัวมาแล้วงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเลย เนาะ FC ชน1 1 1นอกนั้นชนแค่2ตัว0 6 2ออก2 4 6 9 1นะครับอันนี้ชน4ตัวแต่ว่าไม่ได้จับชุดกันเองนะครับจับแค่คูโต๊ด2 6นะครับ1ก็ เข้า9 1แต่ชน3ตัวนะครับ เข้าชน2ตัวก็เข้านะครับแต่ไม่ได้จับชุดตัวชนกันเอง นะครับงวดนี้ชน3ตัวนะครับ แอดว่าจับชุดกันเนี่ยจับชุดกันเนี่ย09 05หรือ95เนี่ย FC มองแค่นี้แหละ แอดว่ามีจับชุดกันเองเนี่ย3ตัวเนี่ย นะครับ อย่างเช่นเนี่ยที่ผ่านมาเห็นไหมเนี่ย3 4 2ก็จับชุดกัน3 2ล่าง นี่ชน3ตัว9 8 4ก็จับชุดกันบน9 4เห็นไหม FC มางวด509นะก็จับชุดกัน50เนี่ย นะครับ ชน3ตัวแล้วมา ดังนั้นงวดนี้ชน3ตัวแอดว่านะครับ ถ้าไม่90ก็05นะครับ05ส่วน90เนี่ย นี่แอดมองไว้งี้นะครับ ส่วนชนละมานี่มาแน่ๆ 100% นะครับ 100% แอดไม่กล้าแต้มสีเพราะว่าชน3ตัวเลยเอ้ยชน2ตัวเลยชนละมา แต้มหน่อยก็ดีเนาะ0 0 0 0นะครับ เนี่ยแล้วก็9เนี่ย นะครับจะไม่แจ้งก็ไม่ได้นะครับ ขอรบกวนพื้นที่งวดต่อไปหน่อย <laughs> ขอรบกวนนิดเดียว นะครับ ไม่กล้าไปแต้มเยอะเพราะยังไม่ออกนะครับแต่วันนี้แอดมั่นใจมากเลยเพราะชนตัวเดียว3ตัว นะครับแล้วแอดไลน์ตำแหน่งดูแล้วเนี่ยตำแหน่งตรงกันตำแหน่งนี้ นะครับ แอดก็เลยมั่นใจมากแต่งวดนี้แอดมั่นใจ9นะครับแต่0อยู่ตัวหน้าเพราะ0เนี่ย พอชน3ตัวเนี่ยตัวหน้าเนี่ยชน3ตัวหมดเลยแล้วก็มาทั้งหมดเลยที่ชน3ตัวตัวหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ มีชน3ตัว2ในงวดเดียว2ตัวชน3ตัว คู่กันเนี่ยมีงวดนี้งวดแรกนะ0กับ9แอดก็เลยเข้าใจว่า0990หรือเปล่า นะครับ0990หรือเปล่า FC งวดที่แล้ว91งวดนี้อาจจะ90ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างงวดเนี้ย ชนเรามา509ใช่ไหมล่ะ ออก50ล่างเนี่ย งวดนี้เอาน่าจะออก09ล่างหรือเปล่า FC นะครับน่าสนนะครับ09ล่าง นะครับ หรือจะเป็น05นะครับ0550เนี่ย32 05ล่างก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย05ล่างก็เป็นไปได้ นะครับ32 94หรือจะเป็น05บนก็เป็นไปได้อีก05บนล่างนะครับ แล้วจะเป็น09ล่าง นะครับหรือบนก็ได้เช่นกัน นี่แหละ CS อยากบอก FC ว่าสมควรสังเกตอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าจับชุดก็มี โอ้ อยู่ในชุดครบล่างให้ FC มองเนี่ยเพราะว่า3ตัวเนี่ย095เนี่ยอยู่ในชุดครบล่างหมดเลยนะครับ ให้ดูในชุดครบล่างนี่แหละนะครับ อยู่ในชุดครบล่างเลย และแอดให้ข้อสังเกตเลขสีไว้อีกตัวหนึ่ง นะครับ เลขสีไว้ตัวหนึ่งก็คือ5 0 4 9ให้มองแค่นี้เลยแอดยังไม่เคยเปลี่ยนใจตั้งแต่คลิปแรกที่แอดบอกให้สังเกต5049ไว้ นะครับ จะออกในนี่4ตัวนี่แหละจับกันเองหมุนเอา นะครับ แต่ที่ชัดเจนตรงนี้เลยที่แอดบอกเนี่ยชัดเจนมากเลยแอดบอกหมุนกัน3ตัวเนี่ยชนแล้วมานะครับ9009นะครับโดยเฉพาะ09แล้วก็0550นะครับ ส่วน9559เนี่ยแอดว่าเปอร์เซ็นต์จะมาน้อยนะครับ เพราะยังไม่มีเลยเนี่ย แต่แอดซื้อในแอปเป๋าตัง95ไปแล้วนะครับ05 09เนี่ยเปอร์เซ็นต์มามากกว่า FC นะครับ สังเกตว่า95รู้สึกจะมายากแต่แอดซื้อในแอปเป๋าตังไปแล้ว2ใบ <laughs> แอดมองว่า09สวยกว่านะครับ09กับ05 FC เด่น0แล้วกัน แอดวงไปเลยสี ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา ตัวแรกอ่ะ เดี๋ยว FC จะ ทำไมแอดไม่วงเอางี้เลยส่วน9เนี่ยแอดยังชั่งไว้ก่อน นะครับยังชั่งไว้ก่อน เพราะถ้ายังไงเพราะว่าตัวหน้าเนี่ยชน3ตัวหมด นะครับแล้วก็เข้าทุกงวดเลยที่ชน3ตัวนะครับชนแล้วมา ส่วน9นี่ก็ ชน3ตัวเหมือนกันแต่มันอยู่ในช่องที่เขาชน2ตัว นะครับชน2ตัวมา1 2 3แล้วก็เอามาอยู่มาหลักร้อย แล้วก็หลุดนะครับแล้วก็มาแล้วก็หลุดหลุด แล้วก็หลักร้อย แล้วก็หลุดหลุด หลุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย9เนี่ยถ้า9ไม่มานะจะมา05 FC นะครับ ถ้า9ไม่มาจะมา05ทันทีเลย FC นะครับ ให้สังเกต05ไว้นะครับ เนี่ย ถ้า9ไม่มาจะมา05นะครับ จะมา05ถ้า09ไม่มานะครับจะมา05 50นี่แหละ นะครับ แอดสังเกตอย่างนี้นะครับแอดสังเกตอย่างนี้ เนี่ยอย่างเช่น เนี่ยวันนี้095นะครับ แล้วก็มาชน509แล้วก็ออก50เห็นไหม50นี่มาดูงวดนี้เนี่ย095อีก FC เห็นไหม095อีก นะครับแล้วก็มาชน095นะครับ งวดนี้ชน509 095ชน509ออก50งวดนี้095แล้วก็ชน095มีสิทธิ์ออก05สูงมากเลย FC นะครับ สูงมากกว่า09สูงมากกว่า95แอดฟันให้ FC เลย05บนล่างชุดเดียว FC นะครับ ฟันให้ FC เลย05บนล่าง นะครับชุดเดียวเลย ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดไหนค่อยว่ากันนะครับในสูตรอื่นในคลิปอื่นนะครับส่วนคลิปนี้สูตรนี้ แอดฟันให้05บนล่างชุดเดียวก่อนนะครับเพราะอันนี้ยังไม่ได้สรุปใน FC นะครับเดี๋ยวรวมคลิปทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยววันสรุปแอดจะมาสรุปให้ว่าให้เน้นตัวไหนมาก เป็นพิเศษนะครับจะมีชุดเด่นชุดรอง ตามนี้นะ FC ประมาณนี้ นะครับแอดก็ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ ดูแค่นี้ก็น่าจะคุ้มค่า คุ้มเวลาในการชมแล้วนะ FC นะเอาไปพิจารณากันนะครับ FC คลิปนี้ก็สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชคนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะหลอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม